เมื่อ ดูเลยเขาเป็นใคร
เชิญค่ะ
Siege. Riley. Taz. Riley.
โอ้ยประตูหนักอะครับช่วยเปิดหน่อยได้ไหมครับ ประตูหนักอะครับ ได้ครับได้ครับท่าน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับทุกคน ขออนุญาตถอดแว่นนิดหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ความจริงใจผมเต็มร้อยอยู่แล้ว
เอาล่ะ
แฟนมาแล้วกี่คน ก็ไม่เยอะนะครับ ที่แบบเนี้ยนะ เอาจริงๆเลยคือนับไม่ได้นะครับ จำไม่ได้ด้วย คือไม่ใช่จำไม่ได้ ถ้าจะนั่งนึกต้องคือต้องนั่งนึกเป็นสิบนาทีอะครับ คือก็เอาไว้ว่าเยอะแล้วกัน แต่ก็ไม่เยอะมากกำลังดีนะ อันนี้คือแบบ แฟนที่แบบว่าไม่ได้ใช้เงินซื้อนะครับ คือแบบได้ฟรีอ่ะอืมอืม คือง่ายคือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อกินอ่ะประมาณนั้นนะคือใช้ความหล่อแลกมาอะไรเงี้ย ธรรมดาอยู่ ทำไมถึงเลือกเป็นนักแคสเกมเหรอเออ เพราะชอบมั้งครับ
สาวๆมีปัญหากับผู้ชายติดเกมจริงๆนะ
จริง
จริง ตอนนี้หายไปทุกตาผู้ชายติดเกมนี่ไม่ได้จริง
ค่ะไม่ได้ค่ะ ตอนแรกว่าจะลองขอ
ทำไม
test ของแบบพี่แพรดูบ้าง
เอ
อ่า
อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คือเมื่อก่อนก็เป็นคนแบบว่าชอบเล่นเกมเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาข้าวมากินบนคอมเลย
อ่า เอาคุณก็น่าจะเข้าอกเข้าใจคน
แต่พอเล่นไม่หยุดอะเพราะหนูก็เป็น
อ่า คือเป็นคนติดเกมเหมือนกันแล้วรู้ถึงข้อเสียของมันเช้าเนี่ยมุ่งตรงไปในประเด็นคล้ายกันคือติดเกมเนี่ยแปลว่าก็ต้องมีเวลาให้แต่เกมไม่มีเวลากับฉันแน่ๆ
เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยหนุ่มโสดหล่อแต่มีแต่ข้อเสียหรือเปล่าข้อดีเขาก็มี
ลองจัดด้านบวกๆดูบ้าง
เออ
นะว่าผู้ชายคนนี้มีดีที่อะไรบ้างเผื่อคนที่ปิดไฟไปอาจจะเสียดายนะครับและยังย้ำว่าอำนาจความโสดรอบสุดท้ายของผู้ชายคนนี้อยู่ในมือพวกคุณนะฮะเชิญครับ
มีแค่เนี้ยครับ นี่หากูโชว์รวยอีกไอ้เหี้ยก็ก็มันในกระเป๋าตังค์มันมีเท่าเนี้ยมึงจะให้กูหยิบแบงค์ยี่สิบมาแบงค์เดียวหรือไงล่ะ
โอ้โหผมคงต้องประกาศครับว่าผู้ชายคนนี้ black out